มึงให้โอกาสพวกมึงอีกครั้งหนึงนะห้าวันพวกมึงต้องหามาให้กูให้ได้แต่ถ้าหามาไม่ได้มึงก็น่าจะรู้นะว่าจะเป็นยังไงเอาไงดีกว่ะพี่นี่เหลือเวาลาแค่สองวันเองนะ ผลมาล่ะอะไรของมึงวะพี่ครับเสียพรุ่งนี้ได้เงินแน่นอนครับเอาจพี่เฮ้ยพี่พี่อื่นปลอมใช่เออเขาบอกบอกว่าปลอม กูจะไว้ใจได้ไหมเนี่ย